บึก <laughs> ผมพื้นบ่ ลูกเควสมาเองเนาะลูกค้าประสงค์ใดเราทำให้สิ่งนั้นมี ผลิตงานที่ดีแก่ผู้ทำขั้นต่อไป คุณภาพเป็นเรื่องยึดมั่นประจำใจมุ่งมั่นพัฒนาไกลเพื่อพรุ่งนี้ดีกว่าเดิม เจตนารมณ์ในการดำเนินธุรกิจ
คุณไปเอามาจากไหน
ก็ท่อง บริษัทเก่าฉันไงเธอนั่งดีๆนะ
เธอสร้างบริษัทได้หรอ
ก็เธอเตี้ยคอลอยอย่างนี้เลย เธอเตี้ยนะเธอรู้ไหมทำไมมันเตี้ยคอลอยตอนนั่งหลังตรงๆซิกหน่อยให้ได้ไหมอยากเข้ามาตัวไม่ไปหย่อนขาหรอกอยากเข้ามาอย่างนั้น เสมอ เธอจะเอาเท่าไหร่แหละถ้างั้นเธอจะไม่สวยนะ
ฉันเอาแค่เห็นติ่งหูพอ
ถ้าเธอไม่อยู่ซื่อๆเธอจะไม่สวยนะบอกก่อนเลยนะ
ระวังเหากระโดดใส่หัว
โอ้ยฉันกลัวจังเลยฉันเก็บผมฉันก่อนนะฉันกลัวเหา ว้ามันร้อง
มาห้องเอียงตอนนี้
เอาอยากของฝนตก ฝนเอ่ยทำไมถึงตก ประกบร้องเรือฝนบนฟ้า
เพราะว่า เทวดาปวดเยี่ยว
จะบอก ผู้ใดสอน
เห็นใน YouTube
ผู้ทูบาสมัคร
โดยเฉพาะเดือนนี้เพิ่นสิปวดเยี่ยวดู
เพื่อนบ้านนะ โอ้ <laughs> สวัสดี2 ล้านดวงใจค่ะ อย่างนี้เราจะตัดผมนักเรียนแบบสั้นเท่าติ่งหูนะคะ รอบนี้ไม่เอาครึ่งหูนะคะจำนางแบบครึ่งหูได้ไหมทุกคน <laughs> เอาไปตรงแล้ว ก้มนิดนึงนะคะ ตาร้อนนะ ว่ามันร้องทำทุบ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 เพื่อ อย่า
ฉันไม่ได้สระผมมา5,000,000 55 วันแล้ว
หน้าเธอมีเหา เหาเธอเยอะไหม
บอก
เธอคันหูหรือเปล่าล่ะ
ไม่เวลา
เธอก้มหน่อยนึงนะ
ฉันคัน บางวันไปโรงเรียนนะฉันเกาอยู่
เธอนั่งหลังตรงๆให้ฉันได้ไหม
ได้ บางวันนะไปโรงเรียนไปรับเงิน
อย่าตีหัวสิมันสิบถอกันนะ
กินข้าวจาก ตอนนั้นมันบ่ถอกันฉันซักดิ้นซักดันขึ้นไป
อยากให้มันงามเธออย่าติง <laughs> ถ้าเธอติงแล้วมันสิไม่งามนะมันสิเบล
จากใครจากเล่าหรอปะนี่
มันก็นิดนึงนะเธอ ฉันแล้วว่ามันเด็กทั้งไหนเมื่อวานนี้ฉันศูนย์ศูนย์เลยฉันกำลังทำแนวกินอยู่ <laughs> คือมาค่ำมามืดแท้สิ5 โมงแล้วเธอก็ยังมาอยู่ฉันอุตส่าห์เขียนป้ายบอกว่าฉันปิด5 โมง ก็สัญญาตอนแรงสัญญางาอีกอย่างฉันก็ไม่ค่อยเห็นหูนะตัดผม
<laughs> ฉันบ่เห็น
ตัวเธอเบิ่งเด้อธนามันอยู่กกเสาข้างน่ะ ฉันทำป้ายใหม่อยู่นะเดี๋ยวรอก่อนให้ฉันมีเงินก่อน ทำป้ายบอกเวลาด้วย บอกราคาด้วย ติดหน้าร้านเลย
มันบ่ต้องการมันหรอก
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นก้ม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 แต่แหงนหน้าทำไมล่ะ ก้มพอประมาณอย่างแหงนหน้าก้มแล้วก็ไม่ใช่แหงนตาเหลือกบึ่งมันก็เป็นเหมือนไม่ก้มเก่านั่นแหละ บอกว่าอย่าเหลือกตาบึ่งมันเหมือนไม่ก้มเธอก้มแล้วก็เอาหน้าผากเธอน้ำตาไม่ต้องเหลือกดูกระจกมันเหมือนไม่ก้มเอาก้มอีก ฉันจะตีเธอนะ เธอได้สตีไหม มา
ตีฉันทำไมฉันสิฟ้องแม่ ให้ตำรวจมาจับเธอเลย
เอาก้มเธอหลายๆก้มเออ เธอซึ่งของที่เวลาตัดผม เธอเอาหูไว้ไหมหรือจะให้ตัดหูทิ้งป่ะ
ไม่อะ
<laughs>
เมื่อวานนี้ฉันขาดแต่เล่นโทรศัพท์ไม่ยอมมายายป้อยยายด่า
นั่นแหละเธอก็มาค่ำเห็นไหมเธอก็ไม่ได้ตัดวันนี้เธอก็ยังมาค่ำอีกนะทำไมเธอไม่รีบมาตั้งแต่บ่ายเนี่ยเธ
ฉันขี้เกียจไงฉันดูมือถือแล้วก็กินข้าว
อทำอะไรอยู่ เธอเล่นแต่โทรศัพท์เธอไม่ได้เรียกนะบอกเลยนะ
แต่ฉันปอกน้ำให้ยายอยู่นะมัน
อืม
ปอกน้ำเสร็จแล้วค่อยมา แม่ยายเอิ้นอยู่สองสามรอบก็ไม่ติง
ไม่ตีงคิงเดี๋ยวก็ไม่แซ่นไปหลังเด้ถ้าบ่ตีงคิงเนี่ย มึงสิไปว่าไป ก็บอกยากว่าอื่นเหรอ เอาง่ายๆขึ้น ม้าไม่เอานะม้าพอแล้วใช่ไหม ม้าแค่นี้ใช่ไหม
ยาเดี๋ยวขาด
ไม่ถามว่าม้าเอาแค่นี้พอใช่ไหม
ใช
จริง่ ฉันถามนะฉันไม่ใช่หมายว่าฉันจะตัดให้เธอนะ ผมเข้าปากฉัน
แค่เหลือคันหัวแบบนี้
จะเพิ่งคันจิเธอ
คันเอียงตอนนี้ จากมันที่ไปโกนหัวทิ้ง
เธอนี่มันเห่าไหมเนี่ยเธอ มันมีตัวน้อยนะ
มี ตัวน้อยตัวใหญ่มีหมด
น้อยสัญญาณ ไหนเธอไม่ดูแลความสะอาดเธอเลยเนี่ยเธอปล่อยให้มันเห่าได้ยังไง ผู้บ่าวจะไม่มักนะ รู้หรือเปล่าเนี่ย
ผมฉันอย่างกับไส้กระสือแล้วอ่ะ
ผมเธอไม่สระแล้วเหนียวตุ้นๆเลยเนี่ย สั้นแน่ก่อนนะมันเข้ากันไหมสองข้างเลย ข้างไหนสั้นข้างไหนยาวเธอเบิ่งสอยฉันสิ หลังตรงๆสิเบิ่งถอยสั้นนะข้างไหนสั้นข้างไหนยาว
ฉันก็หลงพูดเหมือนกันฉันไม่ได้เป็น
เธอก็เบิ่งสิเดี๋ยวเบิ่ง
แม่ค้าสิ
เอาเธอก็ดูว่ามันถอกันไหม นี่มันหน้าเธอนะหัวเธอนะอันนี้เดี๋ยวนะ นี่ข้างนี้นะ <laughs> มันทันวัดอยู่ไหม นี่จะยาวกว่านี้อีกนะ
เธอไลฟ์สดขายเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ก็ไม่นะทำไมเลย ฉันแชร์หรือเปล่าเธอใช่ฉัน ประมาณหรือเปล่าแชร์เกี่ยวกับ หน้าตาสภาพเด็กดีนะ
ฉันยังจำชื่อช่องยูทูบเธอได้อยู่นะ
เหลือไหนนะ อยู่ยูทูบฉัน
คำนาง
อยู่ยูทูบฉันไม่ได้ไลฟ์เสื้อผ้าขายนะ ส่วนมากยูทูบฉันก็จะไลฟ์เสริมสวยนะแล้วก็ทำคลิปสั้นๆนะ เธอเข้าไปดูทุกคลิปไหมล่ะ
ดูจนตาตีตาลายแล้ว
มีคลิปไหนบ้างไหมที่เธอดูตาตี เธอจำได้ไหม
ฉันชอบดูคลิปที่เธอใส่เสื้อสีเขียว
ฉัน คลิปอะไร เป็นไหม
ไปเที่ยวน่ะ
ไปเที่ยวเหรอ
ใช่
ใช่ไหม ฉันดู ดูเนี่ยฉันก็ไม่ คลิปไหนขิงเที่ยวไหน
เขียวผสมขาวเนี่ย
เที่ยวเหรอคลิปเที่ยวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นคลิปอะไรอ่ะถ้าชอบดูก็ต้องรู้สิ
ฉันไม่รู้สิเพราะว่าตอนฉันจะดู ยายบอกให้ฉันนอนแล้ว
ฉันก็เลยไม่ได้ดูแล้วเธอบอกเธอชอบเบิ่งแล้วเธอก็ไม่ได้เบิ่งนี่นะ
ใช่ แต่ฉันได้ดูตอน ฉันอยู่ป.1 นะ ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ จำได้แต่สีเสื้อผ้า
ส่วนสีเขียว
ใช่
เออ คลิปไหนวะดูนะ
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากได้พวกกิ๊บพวกยางมัดผม
เธอก็ซื้อสิ
แต่ยายน่าจะไม่ให้ซื้อด้วย
ก้มก้ม
เพราะว่ากิ๊บเต็มบ้านเลย เพราะว่ากิ๊บเต็มบ้านแม่ก็สรรหาซื้อมาให้แค่หวานเนาะ
แล้วเธอใช้ไหมล่ะ
ไม่
เออ อยู่เลย
ใช้แต่ตอนไปบุญไปงาน
มีบุญมีงานไปไหมช่วงนี้มีงานอีเวนต์ไหม
โอ้ ตอนนี้มีงานเรียนออนไลน์ฉันจะแต่งตัวจนจำตัวเองไม่ได้อะ
ก้มก้ม ก้ม ก้มเธอแต่งทำไมครูให้ดูกล้องด้วยหรือ
ให้ดูสิ
เช็คซื่อบ่ ก้มก้มอย่างเงยหมด
โอ้ย
เพราะว่าก้มไม่สิเงยเดือกตาขึ้นมาเบิ่งทำเพื่ออะไรนี่ลูกค้า ยังว่ามันสิว่าเฮอเกินมันสิบ่เกิงกัน มันสิไม่เกิ่งกันเธอรู้ไหมว่ามันสิไม่เกิ่งกันน่ะ ข้างสั้นข้างยาวเอียงหน้าเอียงหลังเนี่ย สันก็แต่กลัวเธอไม่สวยนะรู้ไหม แต่ผู้บ่าวจะไม่มัก
อีผ้านี้ก็ปิวดีมาก
ปิวสีพัดลมมันพัดเนาะ
ฉันก็จะจับมันไว้
เธอก็จับมันไว้สิ
ตีนฉันโผล่แล้วเนี่ย
ว่ายายกินแล้วบ่รู้ว่ามันไหนขิงไง
ฮะ
อันกระถามมันว่าผู้ใดเด็กน้อยสั่นแต่เด็กน้อยทั้งได้ว่าสิยางออกมาข้ามหมอให้ได้กินอยู่ งานนี้ดีกว่ามันเด็กข้างในสนอกว่า
คิงเห็นรถแม่คำนางบ่เห็น คิงก็เลยหนีซะ
ตอนไหนตอนบ่ายออก กลับมาเมื่อวานนี้กลับมาตอน
ตอน
เมื่อวานนี้
ไปหนองคายดีป่ะ
กลับมาประมาณบ่าย 3เด้ประมาณนี้
แต่ตอนฉันมามัน4:30นะ
4 โมงจะ5 โมงแล้วฉันเบิ่งนาฬิกาอยู่ ฉันก็ว่าเป็นผู้ใดมาที่5 โมงแล้วแม่ย่างไปบอกขนาด ก็ตอนนั้นน่ะดูนาฬิกาอยู่บนหัวเด้นาฬิกามันอยู่บนหัวฉันก็เงยหน้าขึ้นไป ฉันก็บอกว่าเอามัน5 โมงแล้ว ฉันเบิดเวลาทำงานแล้วนะผู้จัดการก็สั่งบอกว่าให้เลิกงาน5 โมงนะ ฉันก็เลิกงานตามผู้จัดการบอก
เธอได้ไปสอนจากไหนเนี่ย
สอนอะไร
สอนที่ชมรมตัดผมเลยยะ
อืม ฉันว่าพอแล้วล่ะสวยไม่สวยก็ช่างมันเถอะ
เธอไม่ขี้รำคาญนะ
ไม่ใช่ผมฉันหรอก นั่งดี ผมเราก็ไม่สระมานี่ มันจะได้สวยๆกลับบ้านไปนี่
ฉันสามไม่
มันเหนียวตึงๆนี่
เป็นนี่
ทำไมจะสระไม่เป็นแล้วก็ขยำยำขยำขยำใส่ชมพูลงไปล้างล้างล้างตัวเอาก้ม
แต่มันแห้งซา
มันแห้งซะเธอสระเธอก็มาโลดเธอก็เป่าให้เธออยู่ดีนี่ละคราวหน้าสระมาพร้อมมันจะได้งาม ทำง่ายด้วย ผมจะได้สวยออกไปเลยอันนี้มันเหนียวตึงๆอยู่เห็นไหมเนี่ย
แต่ฉัน
พอมันเหนียวตึงๆมันก็ไดไม่สวยเห็นไหม ถ้าอยากให้สวยออกไปจากร้านนะสระมาแล้วตัดแล้วไดสวยออกไปเลยได้ถึงพรุ่งนี้นู่น อันนี้ไปแล้วก็
โอ๊ย
ไปสระผมคือเก่า ไปสระอีกเมื่อไรนี่
บา ซาอีกปีหน้า
พะโล้อะไร ย่าโหดย่าโหด
ฉันย่านไฟช็อตเนาะ
เฮ็ดดีๆก้ม อยากสวยไหมเนี่ยก้ม จริง ห่วย มันบ่อยากงามบักซ้อบักสุ เฮ็ดที่ดีบ่มักนี่หือ โอ้ย แล้วก็ไม่สวยอะทำดีๆแล้วนั่งหลังตรงๆให้หน่อยเถอะคุณเย่
จะไม่ใช่ลูกคุณหญิง
มันจะไม่สวยเอ้า เอาอยู่นี่แหมบ่แม่นอย่างนี้มันสิบ่งาม อยากได้ไม่งามใช่ไหมอย่าติง
เธอเคยทำความสะอาดร้านจากครั้ง
ทำตลอดแหละผมเธอปลิวไปเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ ตัดผมมันปลิวว่อนเลยแหละ ได้ออกเป่าออกไปอยู่กระจุยกระจาย
เธอมีลูกด้วยเหรอ
อืม ลูกหลานลูกเต้าเด้าดา อันนี้ติ่งหูนะตรงนี้
มันจะไปเด้าด่ากันได้ยังไง
อยู่ตรงนี้ฝั่งนี้มีหูติ่งเลย
ป่าลกผมงอกแค่นั้น
หืม
ป่าลกผมงอกเลย
ทำไม โปะแป้งกันข้างหลังผมติด ต้องลง
เดี๋ยวเอาแป้งเย็นมาใส่ให้ฉันนะสัญญานะ
ยานทำไมมันก็เย็นออก
มันเย็นมันเย็นฉันชอบ
เย็น ก้มดิ ผมมันออกไม่หมดนะ ก้มก้มก้ม แป๊บนึงนะมันจะมีคนที่ค้านอยู่แถวๆนี้ เอาก้มก้มก้มตรงนี้เห็นไหม
แต่ฉันชอบเธอทำแบบนี้บ้างนะ มันจะกระจี้คอดี
ที่บอกแบบนี้
ใช่แล้ว
อย่าเพิ่งเลยนะเดี๋ยวเขาโปะแป้งก่อนมันผมถ้าไม่โดนแป้งอะมันเหนียวเพราะไอเหงื่อเราออกไง มันจะไม่ค่อย มันจะติด เดี๋ยวค่อยเช็ด มันจะติดผิวโดนแล้วมันก็จะคลายคัน บอกคนขาคันจะคันค่ายเจ้า มันเนี่ยมันเหนียวมันติดกับอัน
โต
โตเพราะว่า เราต้องใส่แป้งโพกให้มันปัดออกง่ายๆ โยกโยกโยกตัว โอเค
ฉันไม่กล้าลง ฉันกลัวเหยียบเส้นผม
เธอก็ได้เนาะเธอก็เหยียบเธอก็ไปสูๆออกก็ได้
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากได้หมอนอันนี้ของเธอแล้วนะ
ฉันไม่ให้หรอกเพราะว่าฉันหาซื้อไม่ได้ยังไงแล้ว
มันสบาย
ใบอะไรซะตังอ่ะ
ใบ20มี2ใบ
เอาอะไรอีกไหม
เอาเสร็จ
นี่อันมาใหม่ไหมนี่ กิฟก๊อปมาใหม่ กิฟมาใหม่
แต่ฉันอยากได้แบบนี้ไปให้ยาย
อะไร
มันอันจากบาทก็ไม่รู้อัน
ละซาวใช่
ละ20 บาท อันนี้อันละกี่บาท
อันละ5 บาท
Yes
อันนี้อันละ10 บาท
นี่อันก็อันละ10หมดเลย
10 เออ10 อันเออ10อันนี้ได้สองอัน อันนี้10 บาทได้สองอัน
อันละ5 บาท
อืม ถ้าเป็น อันเนี้ยอันละ5 บาท
เอาอันละ5 บาทเลย ฉันเอาลายนี้นะ
เอาอันนี้บอกอันนี้บอก5 บาทใช่ไหมสีนี้นะอ่ะ5
ค่ะ
บาท
ไม่ชอบโทนแบบนี้
เอา แล้วเธอเอาอะไรอีกไหมอ่ะ
แล้วตังกี่บาท
เหลือ 5 บาท
ฮะ
เหลือ5 บาท คิดไหม มาใหม่
แค่นี้กี่บาท
อันนี้บอก10 บาท
แล้วฉันจะเอากิ๊บอะไรอันไหนดี ฉันอยากได้กิ๊บอันนี้
อันนี้คือ โปเกมอน
โปเกมอนขอบคุณ
เอโอเคเรียบร้อย thank you สวยแล้ว
ถ้าฉันรับจ้างผมหงอกให้ยายแล้วฉัน
สั้น รอ
แล้วพอฉันได้เงินฉันก็เอาไปเลย
แม่เธอเดี๋ยวนะฉันเบิ่งอีกข้างหนึ่งหันมาข้างหน้าหน่อย อู้ฟ้าห้องเธอ โอ้มันติดอะไร
เธอย้ายไหมเธอ
ไม่ อย่าพึ่งนะ
ถ้าไฟดับล่ะเธอสิป้อยไผ
มันค่อย มันเรื่องมันก็
ฉันไม่ชอบจนไฟดับเพราะเน็ตมันไม่มา คนเห็นโหลดเกมอยู่
ไม่เก่ง ไม่เก่ง
เกมฟรีไฟไง
ว่า ฟรีไฟเอิญ
ฟรีไฟ
ที่มันออนไลน์เล่น ยิงปืนกันปัง
ใช่ บางคนมีแฟน
อย่าตีนะมันจะไม่พอกันฉันบอกเธอแล้ว
บางคนมีแฟนด้วยนะในฟรีไฟ ฉันหนึ่งในนั้นก็ไปกันเลย
น้องเงยหน้าขึ้นดีๆมันจะไม่พอกันฉันพูดอยู่นี่เธอได้ยินใช่ไหม
ฉันได้ยินอยู่
แต่เธอก็ไม่ทำตามที่ฉันบอกเธอโบเธอกับผมมันจะไม่ถอกัน ขอร้องด้วย
เธอลืมปิดกล้องหรือเปล่า
ไม่ฉันตั้งใจเปิดไว้ก่อนเพราะเธอไม่ได้เปิดมา ฉันกลัวมันไม่พอกันแล้วเธอก็ตีมันก็จะไม่พอกัน เธอก็จะมาว่าฉันตัดผมให้เธอไม่พอ สวยฟังไม่ได้
แต่ฉันก็ไม่ว่าเธอหรอกนะไม่ว่าจะผมทรงไหนทรงไหนเธอ
จริง
ก็ทำดีอยู่แล้ว
เลย นั่นแหละฉันก็กลัวคนอื่นท้วงไง คนอื่นจะท้วงเธอนะว่าฉันตัดผมเธอไม่พอกัน
การตายให้ไอ้อันนะคือเรื่องนี้ โคตรสั่นเลย
อันไหน
อัญชลีอะ
ไม่รู้จัก
อัญชลีน่ะ
พี่ฟ้าเหรอ
แมน
พี่ฟ้ามันต้องตัดทุกทรงใจอยู่แล้ว ใช่ไหมฟ้าอัน ผู้ใหญ่นี่เนาะ
อืม
อืม
รูปอาหาร
ใช่เหรอ อืมใช่ อัญชรีกรณิโย นุตรังบุญญาติตังอ๋อจบแล้วค่ะ
เธอจะทวงเข้าไปไงนะ
มันจะจกเข้าไปลึกๆนะไปเมียเฮียนได้แล้ว
บ๊ายบาย
บาย โอ้ย ผมตัดผมทีไรวุ่นวายทุกทีผมติดแขนติดขา สวัสดีค่ะสองร้านนกใจสวัสดีค่ะพี่บิ๊กโบสวัสดีค่ะพี่โนนนะคะ 안녕하세요โยรัง 안녕하세요 감사합니다 นะคะ thank you very much so much นะคะ อัน เคสนี้แป๊บเดียวนะ กำลังตัดผมนักเรียนนะเสร็จแล้วนะคะเป็นตัดผมนักเรียนใช้เวลาประมาณ20นาที น้องมันดิ้นแหมแล้วมันก็บอกอยู่ซื่อๆมันก็เลยตัดยากนิดนึง มันเว้ายากนะคะอ่ะเคสนี้เป็นเคสเด็กน้อยเนาะเด็กนักเรียนตัดผมนักเรียนเพราะว่าอีก2-3 วันบอกว่าโรงเรียนจะเปิดเรียนแล้วดังนั้นแล้วเด็กเรียนมาตัดผมนักเรียนซึ่งนางแบบท่านนี้เป็นนางแบบที่เคยตัดผมครึ่งหูไปนะรอบนี้เอาแค่เห็นติ่งหู คุณยายบอกอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ตามคุณยายและกันนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอไลฟ์นี้นะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามารับชมนะปัจจุบันตั้งแต่ ตอนแรกและก็ถึงปัจจุบันนี้นะคะถึงนาทีนี้แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ยูทูบเบอร์มือเก่า FC ใหม่ FC เก่าทั่วโลกเลยนะคะ Thank you very much so much นะคะขอบคุณมากๆนะคะฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันนะคะก็จะมีไลฟ์สดเป็นบางเคสของมีการเสริมสวยนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก ช่องคำนางโคเวอร์ด้วยนะคะซึ่งเป็นช่องร้องเพลงผ่อนคลายคลายเครียดนะใครที่ชอบบทเพลงก็เข้าไปฟังได้นะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยรักกันนะและก็ขอขอบคุณ member ที่น่ารักมากๆมายไก่กองมานงมันเองแบบนะคะก็คือ Lifestyle by นนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะไอชา Channel ไอซ่า Channel นะคะฝากติดตามด้วยแล้วก็ จูลี่เตลลี่นะคะฝากติดตามพี่จูลี่ด้วยนะคะขอบคุณมากมายเลยนะคะแล้วก็ member อีกท่านก็เป็นดาวนี่นะคะ ซึ่งเป็น FC น่ารักมากเลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอที่จะได้นำไปเป็นประโยชน์หรือว่าเทคนิคเล็กขำๆนะคะวันนี้คุยกับน้องเขาแบบตลกขำๆนะคะไม่ได้ซีเรียสนะคะ Don't serious อย่าดราม่ากับคำนาง Story นะคะเพราะว่าในการทำเสริมสวยบางทีก็มี entertain บ้างหยอกล้อกันกับลูกค้าบ้างเป็นเรื่องปกติของคำนางนะคะอย่าคิดมากอ่ะลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย 안녕.